ค่ะวันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 23 มกราคม 2564 นะคะ ซึ่งราคาทองเมื่อวานมีการปรับไปทั้งหมด 1 ครั้งนะคะ ปรับลดลงรวมอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ด้วยนะคะ ค่ะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองนะคะ ณ เวลา 9:19 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,350 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,250 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,850 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,772 บาท เช้านี้ปรับลดลง 100 บาทค่ะ ในส่วนของ spot gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1855.50 นะคะ มีการปรับตัวลดลงนะคะ เนื่องจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐค่ะ ส่วนของทองคำโลกนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1855.80 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับลดลงอยู่ที่ 0.76% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 30.002 นะคะ บวกขึ้นอยู่ที่ 0.26% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ